ต่อไปเชิญท่านวัชรพลครับท่านสุดท้ายครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลโตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมมีเรื่องหารือท่านประธานส่งต่อไปยังกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลการประปาภูมิภาค และทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชครับท่านประธานครับ ผมได้รับเอกสารร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ซึ่งได้ลงชื่อนะครับ ความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องการปรับการขาดแคลนน้ำประปา จากที่ผมเคยหารือท่านประธานไปเมื่อปีที่แล้วครับท่านประธานครับ ที่อยากจะให้ทางการประปาภูมิภาคเขตสองจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการวางท่อประปาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตตำบลสุรนารีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและบ้านหนองมงหมู่ที่ห้าบ้านยางใหญ่หมู่ที่สาม ซึ่งปัญหาในขณะนี้เนี่ยการประปาภูมิภาคเขตสอง ได้พยายามอย่างยิ่งในการที่จะผลักดัน โครงการต่างๆลงไปช่วยเหลือเพราะได้ออกไปดูแล้วเป็นความเดือดร้อนอย่างแท้จริง แต่เนื่องจากปัญหาติดขัดในเรื่องของงบประมาณ การประปาภูมิภาคเขตสองจึงได้ดำเนินการในช่วงต้นก่อนก็คือการต่อเชื่อมเมนประปาจากถนนมิตรภาพที่จะไปช่วยเหลือเขตพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปยังบ้านยางใหญ่ หมู่ที่สาม แต่ท่านประธานครับ ยังเหลืออีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือหมู่บ้านหนองบงหมู่ที่ห้า ที่ห่างออกไปอีกห้ากิโลเมตร ซึ่งในขณะนี้เนี่ยท่านประธานทราบไหมครับว่าบ้านหนองบงหมู่ที่ห้าเนี่ยอยู่ติดกับเขตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ใช้น้ำประปาบาดาล มีหอพักที่ให้นักศึกษาพักถึงหกสิบ ผู้ประกอบการ มีจำนวนประชากร สองพัน กว่าคนและมีประชากรแฝงถึง สามพัน กว่าคนขาดแคลนน้ำต้องซื้อน้ำจากเอกชน ในวันนี้เขาได้มายื่นหนังสืออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมอยากจะขอความกรุณาท่านประธานครับ ผ่านไปยังสทนช และกระทรวงมหาดไทย ได้โปรดกรุณาให้ทางการประปาภูมิภาคเขตสองนั้นได้ดำเนินการในการที่จะจัดสรรงบประมาณดำเนินการวางท่อประปาต่อเชื่อมจากบ้านยางใหญ่ไปบ้านหนองบงและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ